คัดลอกก่อน เนาะ
The first point is for turning back in time and for you know more about Mister George นะคะกำลังรอท่านอยู่บริเวณทางเดินพรมสีแดงช่องตรงกลางค่ะ คุณสุดารัตน์ค่ะ ท่านนั่งอยู่บริเวณไหนนะคะ ยกมือก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
หวัดดีค่ะ
staff
เปรมชัยไปชวนคนอื่นมาสิ
ได้พาคุณจอร์จไป สู่ที่นั่งค่ะ คุณสุดารัตน์ค่ะ
เราไม่ทันร้านอาหารนี้นะ เรามาช้าเกินไป เนี่ยค่ะ
คุณสุดารัตน์นั่งอยู่บริเวณตรงไหนคะ
ลูกเขาหกคน
ยกมือให้เจ้าหน้าที่พามิสเตอร์จอร์จไปสู่ที่นั่ง
ไม่ยอม
กับท่านนะคะ
ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออกไปชวนคนเอาเฟนเดอร์สวัสดีครับ
เกี่ยวกับอันนี้สั่งอาหารนะ
ผมเพิ่งไปเมื่อวานนี้น่าคาดกันน่ะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่
เมื่อเมื่อกี้จะลงไปแล้วคิดว่าหัวละร้อยเพราะพี่คนนั้นเขาบอกหัวละร้อย
ขออนุญาตแจ้งคุณสุดารัตน์ค่ะ
เออ
ครบแล้วนะคะ
ก็จะลงไปละพอดีพี่คนนั้นเขาบอกว่ามาดูตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ย ก็เลยคุยกันเมื่อกี้เขาบอกว่าหัวละหกร้อย ไม่ไหวแล้ว
ไปชวนคนอื่นๆมาดูหน่อยแล้ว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 
ขอบคุณค่ะ
งานจะเริ่มตอนสิบเก้า นาฬิกานะ
Back into the information about this fair.
เน็ต หมุนหมุนไหมหมุนไหม
The first one, you know more about uh, World War Two, and the second is for support Thai people and the public relation for all the tourists around the world know more
ต้องไม่หมุนดิ
สิบนาที
about Kanchanaburi Province and want to come to travel in Kanchanaburi Province. And the last is after economy has goes down because we have the COVID nineteen situation. So we want to just make economy has go down again for helping the people around Kanchanaburi Province.
เร็วๆ ไปหาเพื่อน มาเน็ตหมุนไร
สำหรับรูปแบบในการจัดงานในปีนี้นะคะทุกท่านคะการจัดงานของเราจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่ท่านได้ยืนอยู่บริเวณจุดนี้ค่ะนี่คือการแสดงแสงเสียงนะคะย้อนรอยประวัติศาสตร์สงครามมหาวดีเอเชียบูรพาหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองสู่สะพานสายประวัติศาสตร์สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ค่ะและส่วนที่สองคือกิจกรรม
มีพูดดิมีดิ ไปเชิญมาเลยสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า ติ๊กต็อกอดดูไปนะ อะไรนะคะ
อ๋อผ่านครับ
ร้อยกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อที่จะนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส
ผ่านค่ะ สองห้าเจ็ดสองห้าแปดสองห้าเก้าสองหกศูนย์
ผู้พิการและกิจกรรมสาธารณกุศลในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะในปีนี้ค่ะเรามีการจัดสลากและกาชาดนะคะ
สี่แปดหกสี่แปดห้าค่ะ หกขบวน ทั้งหมด ผ่านที่นี่ แล้วก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์เป็นขบวนนำเที่ยวค่ะขบวนที่เก้า เก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
ราคายี่สิบบาทโดยทุกเบอร์นั้นเนี่ยมีของที่ระลึกของรางวัลมอบให้ด้วยและการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลในราคาใบละหนึ่งร้อยบาทลุ้นร่วมรางวัลนะคะในการหมุนวงล้อในวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้มากมายทีเดียวค่ะรางวัลใหญ่ของเราก็จะเป็นรถ
ไม่ค่ะมีมีอยู่มีอยู่แต่ว่าต้องวางแผนดีๆเพราะว่า มันมีเช้าเลยเจ็ดโมงแล้วก็ จากธนบุรีนะคะไม่ใช่กรุงเทพ
นะคะรถยนต์โตโยต้ามูลค่ามากกว่า
จากสถานีธนบุรี
ห้าแสนบาทค่ะและส่วนสุดท้ายก็คือกิจกรการเลือกซื้อ
มีรอบ
อีกทีหนึ่งรอบบ่าย
สินค้า
รอบเจ็ด
ของดีเมือง
สอง
เจ็ดโมงกับบ่ายสอง
กาญและอาหารนานาชาติพร้อมกับสวนสนุกมาตรฐานระดับ
จากธนบุรีมา
ชั้นนำของประเทศนั่นเองค่ะ
น้ำตกครับ มันจะเป็นธนบุรีน้ำตก
รถมาสิบเก้านาฬิกาเขาจะแสดงสิบเก้านาฬิกาเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย สิบแปดห้าสิบสองแล้ว
และขออนุญาตใช้เวลาส่วนนี้ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาได้จัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่าน
คนเยอะมาก อาหารร้านนี้อร่อยนะแต่
รักสุขภาพไปพร้อมๆกับอารมณ์ที่ดี
oh my god
นั่นก็คือกิจกรรม
ทำเสียอารมณ์ถึงแค่วังโพ
Aerobic Dance ค่ะ และจะมีเพลงบังคับคือเพลงนี้นะคะเพลงสาวเมืองกาญนั่นเองค่ะ
ใช่หรอ แล้วตีกลับเลยอ้าว
โดยในเพลงนี้นะครับก็แต่งโดยคุณสิงโตนำโชคนะครับแล้วก็ขับร้องโดยคุณสิงโตนำโชคนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นงานเพลงที่
เคยกินแล้วร้านนี้
ประกอบกับการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสื่อถึงการท่องเที่ยวที่ดีวัฒนธรรมของชาวบ้านของเราในชุมชนนั้น
อร่อยใช่ไหม
ร่าเริงแจ่มใสและเป็นกันเองนะครับนำมาประกอบกับการที่เราจะได้ประกวดในเชิงของ
เดี๋ยวขากลับไม่รู้ว่าจะได้เดินตัดสะพานไหมนะ แล้วโรงแรมเราเอาเรือไปยัง
แอโรบิกแดนซ์นั่นเองนะครับ
เรือมันไม่มีอ่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งภายใต้แคมเปญนี้นะคะ
ก็คือยังไงก็ต้องรอให้งานจบอ่ะเราถึงจะเดินข้ามเข้าโรงแรมได้
หนึ่งจังหวัด หนึ่ง Sport Event นั่นเองค่ะชื่อโครงการ
อ้าวพักอยู่นี่เหรอ
ครับพักอยู่ฝั่งโน้นนะ
ของเราภายใต้ชื่อสาวเมืองกาญแข็งแรงสมตามใจเลยนะคะ
คือมาถึงก็โดนปิดไปไม่ได้แล้วไงก็เลยต้องรอ
อ๋อแล้วเราข้ามมาตรงนี้เอง
จะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะประเภทที่หนึ่งคือ
เออใช่ครับมันต้องเดินข้ามมาเอาเองแต่ผมมารถตู้แล้วมัน
ประเภทเยาวชนนะครับนักเรียนนักศึกษานั่นเองนะครับรวมถึงอีกหนึ่งประเภทนั่นคือประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเพศและอายุนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้ที่
มาไม่ทันเพราะเขาปิดตรงนี้ก่อนก็เลย ต้องรอ งานพอดี
Facebook นะครับ
วันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมนั่นเองค่ะ
มาเลยไปชวนนนนี่มาดิ
ก็เป็นแคมเปญดีๆนะครับที่เราจะได้ส่งเสริมในส่วนของสุขภาพนะครับรวมถึง
ไอ้นี่นี่พลาดตลอด เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เข้าไปในแชทเมื่อกี้
ได้รู้จักเพลงนี้นะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับก็ผลงานเพลงนี้
มีกลุ่มอื่นๆอีกว่าแชร์ไป
ล้านกว่าวิวแล้วนะครับก็ถือเป็นโครงการและก็เป็นแคมเปญดีๆจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีของเราครับ
TikTok ก็โอ้ย my god วิ ห้ามเอ่ยแพลตฟอร์มอื่นถึง
ใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมหาทางโพสต์นะคะและรายละเอียดรวมถึงใบสมัครกติกาโดยละเอียดค่ะจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะเจ้าหน้าที่ได้ทำการคอมเมนต์ไว้เพื่อให้ท่านนั้นเนี่ยได้ร่วมสนุกและร่วมสมัครกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้สบายสุดๆเลยค่ะนั่งอยู่ขอบสะพานเลยนะ
ได้ทั้งสุขภาพที่ดีและมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่น่าส่งเสริมมากๆนะครับและก็อยากให้ทุกท่านมาร่วมกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าจะเป็นพี่น้องชาวต่างจังหวัดก็สามารถที่จะร่วมแคมเปญนี้กับงานเพลงนี้กับสาวเมืองกาญกับพี่สิงโตนำโชคนะครับโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อดไปน้ำตกเลยครับอ้าวเขาปิดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เขาไม่ให้ไปถึงน้ำตกเหรอ สถานีวังโพวังโพอ้าวอย่างนี้สะพานไอ้นี่ก็ไปไม่ได้ดิ อะไรวะ ถ้ำกระแสอย่างนี้ก็ไปไม่ได้อะสิ พรุ่งนี้จะไปถ้ำกระแส พี่ปอน เหมือนน้องมันบอกว่ารถไฟหยุดแค่วังโพไม่ถึงน้ำตก แล้วไม่รู้ว่าถึงถ้ำกระแสไหม
เดี๋ยวลองถามพวกเนี้ยเดินมาถามตอน
อ๋อโอเค วังโพเลยถ้ำกระแสไปอีก โอเค โอเค ดีมาก คิดว่าปิด นู่นนะมีนู่นเก็บคนละร้อยนู่นบนนู้น รถมันช้าครับพี่ อ๋อ ตกใจหมด อ๋อ หนูต้องเลยต้องเลยตีรถกลับที่วังโพอ๋อ ตกใจ
ทำไม
เมื่อเช้าก็ไปงานเรือแข่งเรือยาวที่จังหวัดปทุมนะ ไม่ได้ไลฟ์นะ มาโผล่กาญได้ไงไม่รู้ <chuckles> เร็วๆไปชวนทุกคนมาดูหน่อย สี่คนเองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกไปแป๊บนึงนะ น่าจะหมุน โอเค ขอหมุนแป๊บเดียว เดี๋ยวนะ ใครแสดงความคิดเห็นบนรูปอีกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจุด เดี๋ยวไม่ทันไม่ทัน ขาข้าง
ไปคอมเมนต์ใน ไปคอมเมนต์ใน YouTube เราให้หน่อยดิ จังหน้า หน้า หน้าเรา หน้าเฟซเราอะ หน้า เอฟ เราอะ ต้องโทษแขวงนครปฐมทำไมอะ พี่บอย พี่บอย แต่แจ็คบอกว่าลาออกเพื่อไปเที่ยวเนี่ยนะ เอ้า ออกมาเพื่อมาเที่ยวเนาะ กักรถนานครับพี่ อ๋อ ก็ทารางมาในนี่ไง พี่เคยนั่งสองห้าแปดใช่ไหม ที่ว่ามาจากทน เขาเรียกอะไรวะ ใช่ธนบุรีป่าวะ มาจากน้ำตก แล้วกลับบ้าน ก็รอขบวนที่สามหนึ่งที่ชุมทอง ชุมทางหนองประดุกอะ ทั้งที่รถสามหนึ่งเพิ่งออกจากนครปฐมอะ
อีกสักครู่เลยนะครับเราจะได้มาทำการแสดงนะครับซึ่งวันนี้เป็นรอบสุดท้ายของการแสดงนั่นคือรอบที่
พอดียาวๆ
สิบหกนะครับและในทุกๆรอบการแสดงนะครับเราเปิดให้ชมฟรีในทุกรอบการแสดงนะครับโดย
โอ้มันทางหลีกมันใช้ไม่ได้ไง มันก็เลยช้า
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับให้การสนับสนุน
อย่าถูกใจกันอย่างเดียวสิ อยู่บนสองหนึ่งศูนย์โอ้ย
พร้อมกับศูนย์การการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีนะครั้บ
หญิงดิวเอ ย
รอบนี้
ไปกับใครอ่ะ
รอบสุดท้าย นะครับและก็เป็น
อย่าให้รู้นะ
เราก็ได้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานนะครับงาน สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ้าวดิว
ในพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับจะมีการจัดร้านจำหน่ายสินค้ากาชาดนะครับรวมถึงมีการจัดร้านต่างๆนะครับแล้วก็การจัดจำหน่ายสินค้าและมีการคอนเสิร์ตรวมถึงสวนสนุกนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะมาเที่ยวชมภายในงานนะครับรวมถึงสนุกสนาน
ใครเสื้อเขียวนะสรุปใครเสื้อเขียวนะ ห้าคนใครเนี่ยพี่เน็ตอ๋อพี่เน็ต สองหนึ่งศูนย์ไปทำอะไรวะ ไม่ได้กักธรรมดาครับโดนหนึ่งเจ็ดสองกับหืม
กับคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซและก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีสวนสนุกนะครับ ให้บริการเด็กๆในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับท่านก็ประชาสัมพันธ์นะครับมาท่องเที่ยวที่สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควของเรา
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งเจ็ดสองกับอะไรวะ หนึ่งเจ็ดสองกับห้าสองห้าสอง สองห้าสองก็โดนใช่ไหม
นะครับและบริเวณบนสะพานเราก็ยังเปิดให้ชมแล้วก็ได้เดินชมภาพชมวิวนะครับในวันพรุ่งนี้
อ๋อแปลว่า อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไปกักที่คลองบางตาลบ้างก็ได้
และที่ท่านได้รับฟังอยู่ตอนนี้ก็คือเพลงสาวเมืองกาญนะครับของพี่สิงโตนำโชคซึ่งได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีอ่าของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ทุกทุกท่านนั้นคงจะทราบกันดีว่ามีแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะในอำเภอแควใหญ่ก็เป็นในส่วนของการท่องเที่ยวแม่น้ำแควนะครับ
เอาไปหลีกคลองบางตาลบ้างก็ได้ ไม่ได้ นครปฐมอย่างเดียว รางยาว มาแววใครมาแวว น้องเปรมชัยนะคะ โกโบริอยู่ไหนไปหามา
มีการล่องแพ รวมถึง
ไปหาโกโบริหน่อย
การท่องเที่ยวรีสอร์ทต่างๆนะครับก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วท่านสามารถที่จะร่วมแคมเปญในการที่
อังสุมารินอยู่ไหน ตอนนี้กี่โมงแล้วบอกเวลาทีกี่โมงแล้วอะ
จะร่วมใช้แบงค์นะครับออกกำลังกายกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับสามารถที่จะ
กี่โมงแล้ว
สองนาที
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใน Facebook
อ้าวคิดว่าทุ่มแล้ว
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีของเราได้
ทุ่มแล้ว
นั่นน่ะมีอีกที่หนึ่งที่ที่ดูแล้วน่าจะสวย
นะครับ
ศาลเจ้า
รวมถึงในระหว่างนี้นะครับท่านสามารถที่จะสแกน
เอาหายไปไหนกัน
คิวอาร์
ค่ะ
Code
แต่เขาไม่ให้เข้า
นะครับ บนหน้าจอ
จะปิด
หายไปไหนกันหมดหายไปไหนกันหมด
นะครับที่จะให้ท่านได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับรวมถึงรายละเอียดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยรวมถึงภาษาอังกฤษนะครับบนหน้าจอของเราครับแล้วจะมีเดี๋ยวสักครู่จะมี คิว อาร์ Code นะครับที่ท่านได้สแกนนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ก็ต่อยกับพอล้อไปเลยเซ่ อ่ะเนี่ยทุกคนเนี่ยพอไม่มีแล้วหายไปไหนกันหมดน่ะ นี่ อุ้ย นี่ น้องปัน น้องปันมาค่ะ เลขเน็ตมาดิ สี่ห้าศูนย์ห้า กอไก่เตกอไก่ล้านตัว กำลังต่อกันดั้มอยู่เลย เฮ้ย มาดูก่อนดิ มาดู มาดู ดู ต่อไปด้วย ดูไปด้วยได้ อายแล้ว ช้าจัง ใช่ ทางนู้นน่ากำลังจะเตรียมตัวอยู่มั้ง น่าจะ อ๋อ ห้าสี่ห้าศูนย์แปด <chuckles> ไอ อะไรวะ มันน่าจะไปเปลี่ยนที่สถานีวังเย็นนะ เอาหัวรถจาก จี อี เค ออก เอ้ย ไม่ดิ ลากตามหลังมาเลย ลืมไป ลืมไป เอ้ย สี่ห้าศูนย์ห้า สี่ห้าศูนย์แปด สี่ห้าศูนย์ห้า แรงแซง สี่ห้าศูนย์แปด หรือ สี่ห้าศูนย์แปด แรงสี่ อุ๊ย เราล้อแค่คนเดียวนะ ห้าคนนี้ใครบ้างอ่ะ อีกเครื่องนะคะพี่โอเค My Fender เอฟ ซี อะไรวะ <chuckles> สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าศูนย์ห้า ผิดหวังรอบที่ล้านแปด จริง ๆ นะ มันเอาจริง ๆ มันก็แรงแหละ แต่ว่าด้วยความที่ ผคล. ไม่เร่งเลย ก็ไม่ ไม่แรงดิ อะไรอย่างงี้ แต่ก็ โอ๊ย ไม่ได้ กากนั่นแหละ <chuckles> พี่เบิร์ดมาแล้ว เย้ ไปเรียกคนอื่นมาเร็วพี่ งานจะเริ่มแล้ว เออ ไปเรียกพี่มีนามาเลย หรือพี่มีนาไปถ่ายอยู่บางซื่อ อย่าบอกว่าฉายพร้อมพี่เบิร์ดอะ สี่ห้า มันคือหัวรถจักรอะไรอะ สี่ เขา เขาเรียกมันว่าอะไรดีกว่า สี่ห้าหก เงี้ยเหรอ? เดี๋ยวกำลังมา เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เปิดก่อน เปิดการมองเห็นก่อน ไม่มีใครดูเลยตอนเนี้ย สี่ห้าหก โอเค ไม่ถามแล้ว <chuckles> เดี๋ยวตอนรถมาจะพยายามจะถือให้นิ่งที่สุดนะ บางคนเรียกเลขข้าง เอา เออ ใช่ๆ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อะไรนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม เออ ก็งงอยู่ ถ้าเกิดแบบมองมาข้างๆใช่ป่ะ มันก็จะเหมือนไอ้เนี่ย มันก็จะเหมือนอะไรนะ หัวรถจักรปู่เหรอ หัวรถจักรไอน้ำ ญี่ปุ่นโมเลกุล สี่ห้าหก โอเค <chuckles> ไปเรียกพี่มีนามาเลยเนี่ย ไม่มีใครดูหนูเลยเนี่ย น้อยใจแล้วนะ จะออกไลฟ์ อุ้ย มาแล้ว เริ่มแล้ว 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 ไปถ่ายก่อนก็ได้ น่าจะยังไม่ไอ้นี่หรอก น่าจะพูดแพทย์อะไรก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสภาสะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome you all for the wings of the bridge over the River Kwai and the Welcome Kanchanaburi
Beach
twenty twenty-two.
และในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายของการแสดง และเป็นรอบสุดท้ายของการแสดงนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่
เจอกันปีหน้าค่ะ
นั่งภายในด้วยนะครับ แล้วก็เห็นใจกับนั่งด้านนอกมากๆเลย ไม่เป็นไรนะครับ ดูทางภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็ฟังเสียงตื่นเต้นไปพร้อมกันได้ วันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ มีรอบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับชี้แจงในเรื่องของข้อควรปฏิบัติในการรับชมการแสดงนะครับ
หกคนแล้วหกคนแล้ว
อันดับแรก
วิ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในพื้นที่การรับชมครับ
Ladies and gentlemen, before that we go into the light and sound show, please just make agreement together with the rule. The first one, this is a non-smoking area.
และห้ามนำลูกโป่งหรืออุปกรณ์อัดแก๊สต่างๆเข้ามาในพื้นที่การรับชมครับ
And right now, we not allow you to bring any balloons or any spray we have a gas inside.
Right now.
If you are having right now, you can just tell the staff or keep it for you outside, and then you can get back it after the show has finished.
และงดนำอาหารและเครื่องดื่มนะครับเข้าสู่ภายในพื้นที่การรับชมรวมถึงนะครับสามารถที่จะถ่ายภาพได้นะครับทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอนะครับแต่ว่าขอความกรุณางดใช้แฟลชนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พี่จะลองเดินดู
We don't allow you to bring any food or drink inside because all the
ใช้แฟลชแบบ คิว ซี่เลย
all the time that is only fifty minutes for the show. And also, if you come with your children, you have to just look after your children very, very well, because after the celebration scene, we have this audio, the voice situation is, is very noisy for your children to be here.
ครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับผู้ปกครองก็ควรจะดูแลอย่างใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเอฟเฟกต์ของเรามีเสียงดังนะครับอาจจะทำให้น้องๆนั้นตกใจนะครับรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัวก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะครับด้วยความเป็นห่วงนะฮะ
คนเยอะมากคนแน่นมาก มันแน่นเกินไปอะ
ที่สำคัญค่ะ ในรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วขอความร่วมมือนะคะ ไม่ลุกออกจากที่นั่งจนกว่าการแสดงจะเสร็จสิ้น หมายถึงนับรวมตั้งแต่ตอนที่เริ่มแล้วก็นักแสดงออกมาเข้าแถวเลยนะคะ อยากจะให้ชมจนถึงนาทีสุดท้าย เนื่องจากว่าไฮไลท์ของเรานั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณนั้นคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวรถไฟ
เพราะฉะนั้นทุกวินาทีในค่ำคืนนี้อาจจะมี special แบบเอฟเฟกต์พิเศษนะครับให้สำหรับทุกคนด้วยนะครับ
เขาจะเริ่มทุ่มหนึ่งจริงๆเหรอ
รวมถึงทุกท่านที่นั่งอยู่ในขณะนี้นะครับอาจจะสามารถที่จะปิดแฟลชด้วย
โอ้ ย พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาดิ
นะครับปิดแฟลชก่อนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวหยิบขึ้นมาแล้วอาจจะมีแสงแฟลชรบกวนนักแสดงรวมถึงคน
รถจะยังจอดอยู่นะไปดักที่ตลิ่งชันวันที่หกอ่ะ
รอบข้างด้วย
Ladies and gentlemen, you can just take a pictures or video or film on your mobile phone, but please turn off your flashlight because your flashlight will affect to the eyes of the actors. And also that is, uh, we will have a Q R code on your screen that you can just read it
พรุ่งนี้เออ ว่ะ พรุ่งนี้มีปู่ที่ฉะเชิงเทรา
in English for all the dialogue, all the detail in this story, and that's in the website.
ปู่ที่
You can see this all the detail. And also we have the audio translation behind you.
อดขอลายเซ็นเลย ครับ
You can just change your volume behind you or just at the headphone.
ขากลับไงเดี๋ยวพี่กลับ ไง
And also that if you are not work at hands up
ผมเป็นไร เดี๋ยวบุกไป <chuckles>
for the staff for helping you for more understand.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปบุกหาที่นู่น
และขออนุญาตประกาศ
ครับ
เมื่อวานนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ใช้โดรนบังคับนะคะในการถ่ายภาพหรือเก็บภาพบริเวณโดยรอบนะคะขอความร่วมมือค่ะไม่ขึ้นโดรนในขณะที่การแสดงเริ่มขึ้นเนื่องจากว่าในการแสดงนั้นเราจะใช้เอ่อเครื่องบินจำนวนสองลำด้วยกันนะคะซึ่งจะใช้ ระบบในการสื่อสารในการขับเคลื่อน
อาจจะมีสัญญาณรบกวนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับทำให้การแสดงของเรานั้นไม่ราบรื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
กูไปเถอะ
ต้องขออนุญาตนะคะอย่าเพิ่งบินหลังจากที่การแสดงเริ่มขึ้นขอขอบคุณ
มากันครั้งแรกจะมาถ่าย
เขาบอกว่าจะมีไฮไลท์ไง
ในความร่วมมือค่ะ
แล้วก็ด้านบนหน้าจอนะครับจะมีคิว
เฮ้ยเฮ้ยไปเรียกไอเน็ตมาไปเรียกไอเน็ตมาเครื่องบินขับไล่แน่นอน
อาร์ Code นะครับให้ทุกท่านนั้นได้สแกนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการแสดงในวันนี้นะครับรวมถึงชาวต่างชาติของเรานั้นก็จะมี headphone หรือว่าหูฟังในส่วนของการแปลเป็นภาษาอังกฤษในเรื่องต่างๆด้วยนะครับก็สามารถที่จะยกมือถ้ามีผู้ติดตั้งเรานะครับยกมือบอกเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อที่จะดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
คงไม่ให้ เอสามแปดศูนย์หรอก เร็วไปตามอีเน็ตมา ไอ เปมอยู่ปะ ไอไอปันก็ได้ ไปชวนอีเน็ตมาเร็ว อ๋อเหรอซีโร่ปลอมโอเค รู้เรื่อง ก็ว่าอยู่ถ้าไปบินขึ้นจะบินขึ้นที่ไหนก่อน
และเข้าสู่การแสดงด้านหน้าเวทีของเราในรอบสุดท้ายแห่งนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับเสียงปรบมือให้กำลังใจกับนักแสดงหน่อยครับ
ไม่รู้ว่านักแสดงตรงนี้หรือเปล่านะ
ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับจูงมือขอเสียงปรบมือทุกท่านเข้าสู่การแสดงประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่สองชื่อเรื่องว่าบันทึกมิตรภาพ
สรรหา
เส้นทางรถไฟสายมรณะครับ
Ladies and gentlemen, just bridge over the bridge over the river Gap at a real location from World War Two. Get back in time together for the World War Two.
อยากไปบุกป่ากันไหม เลิกไลฟ์ก่อนได้ไหมเนี่ย เลิกไลฟ์ก่อนได้ไหมทุกคน คือมันมัน
การแสดงในครั้งนี้ขอขอบคุณ ร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเรวิกาชัยโกมิน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี
ซีห้ายังไม่เตรียมเลย
นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายสมหวังบุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิงห์มา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิรดาลำโขรัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ จังหวัดกาญจนบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี
เลิกไลฟ์ก่อนได้ไหม
ปตท เอส ซี จี พี
เปลืองแบตอะ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี
รู้สึกเปลืองแบตอะ
และสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวกาญจนบุรี
เครื่องบินรุ่นอะไรคะ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <chuckles> เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ปะ ควรออกอะตอนนี้จริงๆ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวรอ ซี ห้ามาเลยดีกว่า ซี ห้าหกมาเลยดีกว่า เปลืองแบตอ่ะ